คุณผู้ชมครับมาที่ทางกกต.กันบ้างนะฮะบางเขตที่เกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพายุอย่างที่นครปฐมอย่างเงี้ย
ครับ อืม ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ทางประธานกกต.นะครับก็ออกมาเซ็นคำสั่งครับว่าให้จัดลงคะแนนเลือกตั้งใหม่นะครับหน่วยเลือกตั้งเขต10เขตนะ1ขออภัยฮะหน่วย10นะครับเขต 1จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วบอกว่านะเชิญชวนผู้มีสิทธิ์นะฮะ943
ครับหน่วย10เขต 1 ครับ
คนหย่อนบัตรในวันอาทิตย์ที่ 21 นี้นะฮะ
อ้าวครับวันนี้เรื่องประเด็นนี้ครับคุณอิทธิพรบุญประคองครับประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งฮะได้ลงนามคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ 913/2566 ครับลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 เรื่องนะฮะให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับหน่วยเลือกตั้งที่ 10 เขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดนครปฐมใหม่ฮะโดยมีสาระสำคัญนะครับระบุนะฮะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับได้รับรายงานกรณีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ประกาศงดลงคะแนนตามมาตรา 102 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 ด้วยในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ครับเวลา 16:45 น.ฮะเกิดเหตุฝนตกหนักและลมพัดแรงมากครับทำให้ประรำที่เลือกตั้งล้มนะฮะและในระหว่างนั้นมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งบางส่วนมาปรากฏตัวในที่เลือกตั้งครับแต่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ 10ครับได้ประกาศงดการลงคะแนนจึงไม่อาจใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งได้ครับ
ครับก็อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 102 นะครับพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 ประกอบข้อ
ครับ
5 และข้อ 166 ระเบียบกกต.นะครับว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2566 กกต.นะครับจึงมีมติให้ยกเลิกการเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่ 10 ในวันที่ 14 พฤษภาคม 66 และกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 66 นี้เป็นวันลงคะแนนใหม่นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันครับสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดนครปฐมครับได้ออกประกาศเชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยู่บ้านเลขที่ 1 ถึงบ้านเลขที่ 88/100 ครับ
ครับ
หมู่ 8 ตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับจำนวน 943 คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับบริเวณประรำพิธีบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ
ครับก็ใครที่เขาเรียกว่าพลาดการใช้สิทธิ์ไปก็คงต้องไปลงใหม่เนาะแล้วก็คนที่ลงไปแล้วก็คงต้องกลับไปลงใหม่เพราะว่าเขตนี้นับคะแนนไม่ได้ไง
ใช่ ใช่ก็มี
ก็คือต้อง
943 คน
ใช่ต้องกลับไปลง